ก่อนเพราะว่าคดีนี้มันไม่ใช่เป็นคดีชิงทรัพย์เป็นเหตุให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายสาหัสอย่างเดียวนะครับ โดยทำร้ายร่างกายผู้หญิง ก่อคดีณขณะนี้ที่เจ้าที่ตรวจสอบได้เนี่ย สามเคสนะครับปี62เนี่ย ก็ก่อก๊อตนะครับผมไม่บอกนามสกุลนะ หากมีเป็นพลสูง
นะครับแล้วก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกสื่อทุกแขนงจึงได้รายงานผู้บัญชาทราบแล้วรีบรุดไปที่เกิดเหตุนะครับว่ามีคนถูกทำร้ายอยู่ในห้องเช่านะครับหอพักแห่งหนึ่งในเขตตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินเหตุนะครับ เราก็มุ่งประเด็นไปในเรื่องชู้สาวไว้ก่อนนะครับจากการตรวจหลังที่เกิดเหตุนะครับแต่ต่อมานะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับ จากการตรวจสอบนะครับในกล้องวงจรปิด ครับโอกาสนี้ก็ขอกลับขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค จะเห็นได้ว่าผู้ต้องสงสัยนะครับผู้ต้องสงสัยคนนี้นะครับบุคลิกภาพจากนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับและทางผู้บัญชาการตำรวจ
เหมือนไอ้สมคิดอะ เหมือนไอ้สมคิด
ไม่รู้จะรอด
9 ตุลา